นี่เฉพาะตรงนี้เราคุยกันตรงนี้ค่ะ
อ่ะ เนี่ยอย่าให้ของขึ้นนะ
อย่านะคะ
ดูชอบหัวเราะอยากได้ค่าเต้นเมื่อกี้ทีนึงอ่ะเยอะ
No
FC
nobody no correct
FC ถามว่า พี่อุ๊บ
ฟัง
สั้น
พอแล้ว พอแล้วจะต้องมาโชว์ตรงนี้ทำไมดีตรงนี้มีปิดนะดีมีจับปิ้งปิดไม่งั้นมันจะด้องแดงด้องแดงดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดอง
ยังไม่ขึ้น
ต่ออีกนี่ต่ออีก
พูดเสร็จแล้วเดี๋ยวหมอปลาเต้นบ้างครับผม
กูทุบแม่งทุกอย่างทุกปีทุก
ไม่
ฝากเลยฝาก
อ่าใครถ้า ฟังเพลงหมอปลานะครับ ครับผม10 ครั้งแล้วสามารถร่อนท่อนแรปได้ ผมให้เสื้อครับ
เพลงอะไรนะ ความจริงในใจ
เพ ลง เต็มกระหังนะ และจะมีท่อนแรปอยู่ท่อนหนึ่ง
เพลงทุบหรือเปล่า
ที่ขึ้นต้นว่า
ทุบหรือเปล่า
พี่จอนเอาเลย
เต็มกระหัง
ผมให้คุณฟัง10 รอบ ถ้าคุณร้องได้ ผมให้เสื้อหมอปลาหนึ่งตัวแขนยาว มีลายเซ็นหมอปลาเลย
นี่ถ่ายไปเขาไปเล่น
เรื่องจริง
พร้อมลายเซ็นนะเสื้อแขนยาวพร้อมลายเซ็น
เป็นนางเอกมิวสิกไม่คิดค่าตัว
ฮะ
เสื้อแขนยาวพร้อมลายเซ็นนะฮะ
เสื้อแขนยาวพร้อมลายเซ็นแต่
ไปเล่นเป็นนางเอกมิวสิกให้ไม่คิดค่าตัว
คุณฟัง
ได้ค่ะ
ผมให้คุณฟัง10 รอบอะถ้าคุณร้องได้ ถ้าคุณฟังรอบเดียวคุณร้องไม่ได้แน่นอน
ต้องฟังแล้วร้องให้ถูกด้วยนะ
10 รอบ
ต้องร้องให้ถูก
ไม่แต่เนื้อเพลงมันจะมีข้างล่างอยู่เขียนขึ้นอยู่นะ
มีซับอยู่นะมีซับให้อ่าน
มันมีซับเพราะว่าเพลงนี้โกบอยบอกว่าโปรดิวเซอร์ใหญ่บอกว่าต้องมีซับถ้าคุณหมอปลาถ้าไม่มีซับเขาด่าคุณ
เดี๋ยวลืม
คนร้องไม่ได้ใช่ไหม
แน่เลยคุณโปรดิวเซอร์
อันนี้ที่หมอปลาพูดเนี่ยคือเราพูดเดี๋ยวที่30แล้วหมอปลาจะปล่อยคลิปเมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่ไม่ยังไม่บอกอีกเป็นความลับอีกยังไม่ได้เลิก
ยังไม่ได้เลิก
คือเพลงเนี่ยปล่อยพรุ่งนี้ เพลงปล่อยพรุ่งนี้
วันที่9แกพูดอยู่แล้วครั้งที่9ไม่เดี๋ยวคนเขามาสงสัยเอ้ยมึงมาดราม่าเพื่อจะโปรโมทเพลง
เอาพรุ่งนี้วันที่ 9เหรอ
ดราม่าเหี้ยอะไรนักหนา
อุ้ย
คุณไม่ต้องมาดราม่า
เราจะโดนเหลืองอะไรป่ะถ้าหมอปลาด่าเนี่ย
ไม่เราสายเหลืองอยู่แล้วเราสายเหลืองอยู่แล้วไม่เป็นไร
สายเหลืองสายเหลือง
สายเหลืองอยู่แล้ว
อ๋อสายเหลือง
ทั้งเหลือง
สายเหลือง
ทั้งเขียวทั้งดำกระหล่ำปีม่วงเลยนะเขียวทั้งกระหล่ำปีดองเลยค่ะงานนี้
<laughs> ได้หมด <laughs>
นะถ้าใครร้องท่อนแรปได้นะครับ ร้องคุณผมให้คุณฟัง10 รอบอะแล้วคุณร้องได้ ผมให้เสื้อแขนยาว
นี่ชอบกระเป๋ามากดูเป็นผู้ดีไฮ
อะไร
แล้วอาส่ง
โซมากเลยดูกระเป๋า
ลิงก์มาใน
ชอบ
เพจหมอปลาช่วยด้วย
ไปแล้วก็ เอากรุงเทพไม่ใส่เก็บ
FC บอกว่าอยากให้หมอปลาช่วยร้องสักท่อนหนึ่งให้ฟังได้ไหม
เพลงนี้ท่อนแรปหมอปลาจะร้อง ballad นะครับ
ยังมีที่ใส่โทรศัพท์เป็นซองแต่แล้วหนูซื้อมา
ร้อง ballad ผมว่า
แล้วก็เอ๊ะแล้วก็
รู้กัน
อันนี้ก็น่ารักของดีกว่า
ไปไว้เนี่ยฟัง วันที่9พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
โปรดิวเซอร์ใหญ่บอกว่าทันแน่นอน
เพลงเต็มกระหัง
ไม่รู้ เพลงเต็มกระหังนะ
กระมังหังโป
กดกระดิ่งรอเลยฮะ
เพลงเต็มกระหังนะครับพรุ่งนี้นะฮะ
ได้แบบที่ของ
แล้วฟัง ร้องท่อนแรปให้ได้เลย
ปล่อยในช่องหมอปลา
ซอยในช่องหมอปลานะฮะ
หมอปลา Official นะฮะ
นี่ดูภาพไป
กู
F
ว่าแล้วมันก็
ทุกแม่งทุกย่างทุกปีทุกสารทุก
มัน ปีกูเจอกูเลยนี่มันกระปีกูทบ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 
FC บอกขอไข่ใบ
ใครไปนึก
FC บอกขอไข่ใบ
ไปตอกอะไร
เอาจะเอาแต่ไข่ขาว
เอาไปทำอะไร ไปตอกยาเด็กเหรอ ไปเดินมา let's go now
ไปไหนพี่ไปไหน
ไปไหน
อัยการเหรอ
ไปอัยการก่อน
ไปอัยการไปเดินทาง
โอเคไหม
let's go เจอกัน
โอเคครับเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนแล้ว
บาย
กูทุกแม่งทุกอย่างทุกปีทุกศาสตร์ทุกความกลัวทุกสิ่งทุกอย่างที่มองว่ากูแย่กูแย่
เดี๋ยวมาเจอกันที่อัยการนะฮะ โยโย่ เย่
กูนี่แย่แล้วตอนนี้
โอเคเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะฮะ
ครับ
เอ๊ะต้องก่อน